มอบให้ทหารตำรวจนะคะ สายเลือดไทยหัวใจสยาม ขวานไทยถ้าไม่มีด้าม ก็หมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปากใต้บ้านเราให้ใครเขาฟัง บินลาก็คงสิ้นหวังก็ต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล <coughs> พื้นที่สีแดงถ้าความขัดแย้งระแวงสายตา แล้วทำไมไม่หันหน้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ลมชัดงามลูกพ่อสยามเราสายเลือดไทย จบ <laughs> ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมหวังนะคะ จะถึงปีใหม่แล้วนะคะ ดิฉันขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังในชีวิต คนที่มีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ คนที่มีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ